สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็ได้มาอยู่บ้านอาจารย์ลำเนาะค่ะเนาะมาตามตัวเลขเชือกผูกคองวดที่10เนาะค่ะงวดสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเพิ่นจะเฮ็ดพิธีแล้วเพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะค่ะเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเฮาไปตามกันเลยค่ะงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆนะคะเข้าเต็มๆ7887เด้อค่ะ เข้าเต็มๆ7887งวดนี้เฮามาตามต่อกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะไปเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะ
ที่หกบ่
เฮียนสุดๆวันนี้เขา
จ้าวันนี้วันที่
ปล่อยวิญญาณออกมารับส่วนบุญส่วน
7
อ๋อ
กุศลเยอะ
ครับวันที่7แล้วใช่ไหม
มื้อนี้วันพระใหญ่ครับ
เขาออกพรรษาวันนี้ไม่ใช่บ่
ออกพรรษา
งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่
ใครเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์กด
อันเฮากับ
งวดนี้งวดที่ 10
ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะ
งวดที่ 10
งวดนี้เป็นงวดที่
ว่า
ใช่ไหม
10นะครับท่าน
จ้าวันนี้วัน
งวด
ผู้ชมเนาะ
ที่
ที่
งวด
7
10
ที่แล้วอาจารย์เขาบนล่างเลย
ค่ะ
แม่นบ่
ครับผม
เขาบนรางงวดที่แล้ว
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
เขา 78มาแม่นบ่
78 แล้วก็4 77
ค่ะ 78
780ที่เอาต่องวดน่ะไหม
อ่ะ
งวดนี้งวดที่10เด้อค่ะ
งวดที่ 10
งวดที่10อ่ะ
ค่ะงวดที่
งวดที่ 10
งวดที่ 10
10
ครับ
เด้อ FC
งวดที่ 10นะเริ่มทำพิธีแล้วครับ
อ่ะเบิ้งด้วยกันครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นั่งมองนี่ได้บ่นี่ได้อยู่มั้งเนาะ
นับบ่แล้วบ่นับบ่
นั่งนี่ละ ขออนุญาตนั่งสูงหน่อยเด้อสาธุสาธุ การซึ่งเป็นการ งวดที่แล้ว77ตรงๆนะครับ
78
77กับ78เนาะเขาบนรางเลย อ่ะมางวดนี้ งวดที่ใดก่อนนี่งวดที่10บ่
ค่ะงวดที่10
งวดที่10แล้วนะครับ10งวดซ้อน10งวดติด โอ้ธรรมดาอาจารย์ ทำพิธีนะ
แกจะได้ยินข่าวว่าแกจะขออีกแค่2 งวดไม่ใช่บอก
งวดสุดท้าย
ครบงวดนี้ละ
งวด
อ๋อครบ
อ๋อวันนี้
สุดท้าย
งวดนี้งวด
คืองวดสุดท้าย
อันนี้เป็นงวดสุดท้าย
สุดท้าย
อ๋องวดสุดท้ายแล้วเนาะ
งวดสุดท้าย
งวดสุดท้ายแล้วนะ FC
สำหรับ เสือกเสร็จใช้เสือกคือบ่เอามาจ้ะ
งวดสุดท้ายแล้วครับผม
งวดที่10งวดสุดท้าย
บ่เอา
บ่เอา
สำหรับ
เออ
เชือก
บายแล้วผมคือว่าเหมือน
ว่าเชือกเส้นนี้คืองวดสุดท้ายแล้ว
ว่าเที่ยวสุดท้าย
งวดสุดท้ายแล้วนะครับ
ได้ยินว่าอาจารย์ล้ำบอกเอาปังๆเลยงวดนี้
ตามน้องนโมด้วย
งวดที่แล้วก็ได้2 ตัวเนาะ
น้องนโมเมื่อคืนแอดไม่ได้ซื้อด้วย
ลำก็บ่สบายนำเด้องวดนี้
9339
บ่สบายครับผม
บ่สำบายครับบ่สำบายเลย
บ่สบายนำ
มีขีดตักน้ำยาให้แน่เนาะ
หืม ยะน้ำ
ตักน้ำยานี่
น้ำ
มีน้ำบ่
น้ำ
มันมีใคร
บ่ได้เอาน้ำมาตัวนี่
ว่างคนสุรินทร์แหละ
นับบ่
บ่ครับหยาดน้ำมันอยู่
น้ำอยู่ไสครับ
มีกระติก
ในกระติกนี่
ในกระติกนี่
ดึง
มันก็พริกนี่ครับหยาดลงกินบ่หันละ
นี่กระติก
เด้
ไปตักหยาดอยู่พุ่นเลยเออตักหยาดอยู่ไหนเลยท่านไปตกยุ่งมา
หยาดก็หันเลยครับ
แล้วก็เอายา
ตักแล้วก็เทเลย
เอาอาจารย์นิมนต์ครับ
หยาดลงหันเลยครับ
ญาติสาธุสาธุสาธุ
เลขราวเดี๋ยวแอดจะมาตามพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม
ใส่ให้มันไป ไม่ได้เขาสามตัวแล้วว่ะ
ขอสามตัวแน่นอนบ่อาจารย์งวดนี้ อาจารย์บอกว่าสามตัวแท้ๆงวดนี้ว่าซั่น
งวดสุดท้ายของอาจารย์ล้ำงวดล่าสุดนี้ได้078
งวดสุด ครับ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชม
780
78ออกสามตัวเด้
ตรงตรงเต็มเต็ม
ออย่าให้ครับอย่าให้ค่ายเด้อ
เกียรติวานสวัสดีครับ
หยาดน้ำมันแล้วมันบ่
หยาดแล้วครับผมน้ำหยาดแล้วครับ
เขาเรียกหนาวกัน
นะครับเริ่มแล้วนะครับ
โอ้
ครับพร้อมๆกันเลยครับ
ขอให้ออกสามตัวเด้ออย่าออกหลายตัวหลาย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว เคลียร์ออกมาแล้วครับ
นะครับ เหตุการณ์ เอาตัวเลขที่ออกจาก
การล้ำนี่
เอาตัวเลขที่ออกจากผาแม่นบ่ครับออกจากโตแล้วครับนี่ออกแล้วบ่
ถ้าพูดง่ายๆว่า
สาม อันแล้วบ่ท่านได้ออก
บ่ทันออก
ถือว่าเข้าทุกงวดนะครับ
เอาสี่แล้วนะครับท่านผู้ชมบ่ท่านได้ออก
จะเป็นงวดละสองตัวนะครับงวดละสองตัว
เอาห้าแล้วบ่ออก
หา เอ้าบ่ ออกมานี่
เอาหกแล้วบ่ออก
จะเอาสามตัวเข่งๆเป็นจุด
อ้าว
โอ้
ไทย
เหลือจักตัวเหลือสามตัว
เป็นยังไงอาจารย์
นั่นแหละเหลือสามตัวนั่นแหละ
ตายออกแท้
ออก บ่ออก
บ่ออก
เอา
โอ้
เอา
โอ้นั่น
ออกตัว
ออกตัวเดียว
ออกตัวหนึ่งครับออก
หนึ่ง
โอ้ยเพิ่นให้สองตัว
แล้วอันหนึ่ง
ออกตัวหนึ่งเหรอพี่น้อง
เข่งๆแล้วสันติเนาะ
สิให้สองตัวบ่
โอ้บ่ได้
บ่
บ่ได้ครับท่านผู้ชม
อ่ะตัวเดียว
ให้ตัวเดียวครับ
ให้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ให้ตัว
เปิด
ให้
เดียว
ไว้มั้งตัวใด
ตัวเดียว
เก็บไว้ก่อนบ่ให้ได้
เก็บไปก่อนบ่
ให้แต่เลขวิ่งมันซื้อบ่ได้เด้
เลขออกอันเดียวนะครับท่านผู้ชม
วิ่งแล้วเอาเป็นตัวนี้วิ่งคักๆเลยเด่นเลยเอาเลขเด่น
เดี๋ยวอาจารย์น่าจะ
เด่นเด่น
ฮะ
สอง
เลขสอง
สอง
เด่น
นะครับ
ออกมาตัวแรกเป็น
สอง
ออกมา
สองได้ FC
เลขสองตัวเดียว
ออกเลขสองตัวเดียว
สองตัวเดียว
ครับ
ต้องขออีกงวดบ่
สองตัวเดียว
เดี๋ยวทำวิธีใหม่เนาะ ตัวแรกเป็นเลขสอง
บ่ออกนะครับท่านผู้ชมบ่ออกเนาะ
ให้วิ่งสองบ่งวดนี้
ใจเย็นๆครับ
แลนสองบ่
ครับให้แล่นสองไว้ก่อนครับ
วิ่งสองบ่
แลนสองไปก่อนเนาะ
ครับ
วิ่ง
เพราะว่าออกมาตัวเดียวคือตัวเด่นเลย
ตัวเด่นเลยตัวแลนเลย
ครับ
ตัวแลนเมื่อยบ่
เมื่อยสร้างมันน่าจะได้
วิ่งสองเด้องวดนี้พี่น้องวิ่งสองครับ
นะครับอาจารย์ก็น่าจะเฮ็ดใหม่นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าออกมาแค่ตัวเดียว
ออกมาตัวหนึ่งเนี่ยอาจารย์ที่ทำพิธีใหม่ครับพี่น้องเนาะ
นะครับเลขสองนะครับ
ครับ
น้องนโมแอดถ่ายคลิปไว้อยู่เนาะนะครับ
วิ่งสอง
น้องนโมนี่ จากที่ย่ายเพิ่นเว้านะครับว่าตอนนี้น้องนโมอยากได้สุดขาว อยากได้สุดขาว ออกพรรษาแล้ว สุดขาวก็คือสิใส่สวดมนต์เพิ่นนั่นแหละ
ห่วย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 
เนาะนะครับ
โอ้มันงามเลย
ก็ เพิ่นว่ามี
ตกใจ
โหลครับ
ปู่กับย่ามาหาเพิ่น นะครับ <coughs> มีปู่กับย่ามาหาแล้วก็บอกเลข3โตวพร้อมนะ
ครับผม
ก็
ติดตาไหนครับ
สิให้เว้าเลยบ่ หลายช่องนะแอดบ่อยากให้หลายช่องได้ยินนะ
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายมันจะเข้าช่อง
อ๋อครับของ
ผู้อื่นนำเด้
ลง
คนอื่นก็
ที่ติดต่อ
แอดจะทำ
รู้จัก
มาทางนั้นเนาะผมไม่ได้โทรหาอะไร
คลิปอยู่ นะครับแอดถ่ายไว้อยู่เด้อ
ครับ
นะครับ ก็เลขสวยอยู่นะครับ ก็รอนะครับท่านผู้ชมรอ
ก็ตอนนี้ก็อยากจะสั่งอยู่ครับพอดีเดี๋ยวผมถ่ายภาพมา
ตัว
เลขมันสิแลนออกมาอยู่นอกผานะแอดก็ยังงงอยู่นะ
มัน มาก ขา
อ่ะว่าหอดใส่เมื่อกี้
อืม
ลืมไหม
ฮอดโคราช
เมื่อกี้ เออฮอดโคราชเมื่อกี้มันออกมาตัวหนึ่งเนาะตัวเลขเป็นเลขสอง
น้องนโม น้องนโมบอกว่ามีปู่กับ มีปู่มาหา
เฮ็ดอีกรอบสองนะคะรอบสอง
นะครับแล้วก็มาบอกเลข นะครับ บอกไปก่อนก็ได้นะครับ689นะครับ อันนี้ก็จักสี เล็กน้อยเบานะครับคุณผู้ชม
ใจเย็นๆนะครับ คือ
จดไว้เด้อแอดบ่มีหยังให้ได้นี่บ่
เช้าก็ไปวัดมาก็
ได้เขียนให้689
6890
อย่าไปเพิ่มให้เฮาเดี๋ยวเราคนละช่องยังสิ เดี๋ยวก็
เอ้า
ช่องไฟช่องมัน
ห่วยช่องไผช่องมันเถอะ
<laughs>
แต่ว่าช่อง
เขาบอกเพิ่นบอกเฮาจังซี่
บ่าวซึงคารได้หกตัวนะ
ของผมได้
อืม
เออ
สี่ตัวนะแต่ผมไม่ทันเผย
อ่า
ผมเผยให้ FC ผมแล้ว
ผมได้รางวัลที่หนึ่ง ต้องดูช่องบ่าวเสียงคานเพราะว่าได้หกตัว
เฮ้ย
อืม
ใคร
อย่าไป
ใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งต้องดูช่องบ่าวเสียงคาน
แม่นบ่
เพราะว่าน้องนโมบอกหกตัว
อืม
แม่นบ่
อืม
รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวว่าไม่บอกเพื่อนอีก
ผมเอาเลขท้ายสองตัว
<laughs>
ว่าจะให้เบิ่งเหรียญว่าสิไปเอาเลขได้ครับท่านผู้ชม
ต้องดูช่องบ่าวเสียงคานนะครับ
เหรียญรัชกาลที่
น้องนโม
น้อง
5 รุ่น
บอก
นโมต้องดู
ปราบห่ออหย่าง
ช่องบ่าวเสียงคานว่าน้องนโมให้หกตัว
689
สวัสดีครับผม
เป็นเลขรางวัลที่หนึ่งหกตัวเลย
FC อหย่างน้อนี่เนาะ
6890
มันแสงมันจ่าโพดนะครับ
รออีกเด้อค่ะรอทำพิธีอีกรอบสองนะคะเนาะ
ตัวหนังสือมันหน่อย ก็แม่นแต่ว่า
นิ้วขาดได้นี่
หลักๆนี่คือสายตามัน
รอบแรกออกมาตัวหนึ่งเด้อค่ะออก
นิ้วขาดได้นี่
ไปเขาหมดนะ
มาตัวหนึ่ง เป็นเลขสองนะคะเป็นเลขสอง
วัยรุ่นปวดบ่ทันตัดเอาเลยเลย
บ่ทำตัด
เดี๋ยวเรารอนะคะรอ
เหลืออีก อันหนึ่งเนาะนะครับคุณผู้ชมเหลืออีกอันหนึ่งที่จะนั่นๆเบิ่งครับ กระดาษเลขอยู่ข้างในนะ
ตัวสุดท้ายแล้วครับนะเด้องวดนี้เด้อ
นะครับกระดาษ
ขอให้ได้เงินไปทำบุญเด้อใครพิมพ์290ตามด้วยสาธุสาธุขอให้ได้เงินไปทำบุญนะครับ
คุณกระทิง
บุญกฐินบุญออกพรรษาบุญพระเวทบุญหยังก็ขอให้ได้หลายๆโหลดเอ้า
รอได้เลย
290
290 อาจารย์บอกแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ บอกเข้าเดียว
290
290
290พิมพ์ไปเลยครับ จ้ารอสักครู่จ้า290เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปด้วยใช่ไหม
อ่ะ
บ่ครับผมบ่ไป บ่สำบายบ่ไปบ่
เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นนั่งก่อนบอกครับ
บ่สำบายไปบ
อีหยังก่อครับเพิ่นว่าจังไดก่อ่เลขตัวนี้
ไปวัด นะ
0
290
ไหนดูคนสวยไปวัดสิ
นี่งามบ่ไว้ที่
ไหนคนสวย
เลขงามครับมัก
290
ไปด้วย
29
งามครับ 290
แน่นอน เขาว่าถึงสามตัวที่
อืม
ครับ
290
พันก้อนก็สิมาลองขอพันมาได้เมียหน่อยเด่น
อาจารย์
ฮะ
ฮะ
ฝันอีกแล้ว
พันมาขึ้น
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไดก่อครับ
โอ้ฝันว่าจะได้เมื่อคืน
อ่ะ
มันเมียหน่อยว่าบ่เอาไปนำมาว่าซั่น
ฮะ
โอ้
แบบเก่าเลยนะ
ฝันว่าได้เมียน้อยวะติ
ฝัน
เออ
ถ้าฝันจังซี่นี่
ฝันแบบเก่าแบบเดิมเลย
ฝันแบบเดิมเลยพี่น้อง
นำมาให้ดี
ฝันจังซี่มันเข้าที่เลข
แม่น
ไอ้งวดที่แล้วก็ฝันก่อนสิเฮ็ดเลขนี่แม่นบ่
เออผมฝันเมื่อคืน
โอ
ว่าบ่เอาก็ยังคุ้มไปเอาอีกอยู่
้
อ่า
แต่งวดก่อนนี่
เออ เออ
งวดก่อนมีสองคนมันงวดนี้ผู้บอกใหญ่หนึ่งมัน
ผูกใหญ่โอ
โอ้ผู้บักใหญ่
้
ฝันว่า
ผม
อ๋อ
ได้
ว่าเข้าสามตัวเลยที่เด็ก
ฝัน
อืม
สามตัว
ผมก็
นะครับ
เนาะ
หูเมียขึ้นห้วยคือฝันแบบนี้ว่า
หันในเราแน่นะ
แต่ฝันว่าได้มีผู้สาวมามักหรือว่าได้เมียนี่
เขาเลยครับ
บ่พลาดเลย
แม่
งวดที่แล้วก็เป็นจังซี่หรือว่างวดก่อนๆหน้านี่ก็สิเป็นจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
คนจริงดู
คนชิงลูกอีกแล้วนะครับ
เออหมุนเบิ่งอาจารย์หมุนทางผีเบิ่งเออโอ้นี่บ่
นะครับเป็นเลขนะครับงวดสุดท้ายของเสือกผูก
เขา
290
ข้อ
แล้วก็ 299020
นะครับ
ฟ้าน้ำหนักหลาย
ผู้บอกใหญ่
อ่ะ
จนยกไม่ขึ้นเว้ย
หนึ่งว่าบ่เอาก็
หมุนมาทางนี้นะครับ
อ๋อ
ผมว่าบ่เอาเพิ่นก็
เอา
แม่เพิ่นก็ให้เอานะ
แคปหน้าจอ
ครับ
ว่าบ่เอาแม่เขาให้เอา
ขอบคุณ FC นะครับ
มันผู้ใหญ่หลายคนก็ย้านเนาะ
มียิ่งนั่นบ่
อืม
เออผู้หญิง เอาเพิ่นว่าคุ้มเอาจังได๋บัดก็เลย
อวบมันอวบ
อืม
โอ้ย ตายตายตายบ่เคยพ้อเคยเห็นว่า
หืม
แต่ว่ามาลงเลขก็สิได้เลยที่
งวดวันหนึ่งเพิ่น
อ๋อ
มันเข้าเลยที่
ก็ว่าได้
แม่น
สองคนเพิ่นก็ได้สองโตเด้
แม่เพิ่นบ่หวงเลยบ่ผู้สาวน่ะ
บ่ครับเอาแม่เพิ่นบอกผมมาให้แต่ว่าผู้บ่ใหญ่นึงบัดนี้
บ่
ผมว่าเข้าสามเลยล่ะมันผู้ใหญ่
เพิ่นยัดให้เลยจังซี่บ่ผู้สาวน่ะ
เอออย่าได้เลยผู้บ่ใหญ่
เอาไปเอาไปเพิ่นว่าบ่ลูกสาวเพิ่น
เออจุกหลังแต่กี้จูงให้
เอาลูกสาวข่อยไปเลยเอาลูกสาวข่อยไปเลยว่าจังซี่บ่
แม่นแม่นแม่น
มาอยู่นำเพิ่น
อ๋อ
ขานเรียกนะมันใหญ่นะมันอาหารหลาย
ผู้บ่ใหญ่กันเนี่ย
ผู้สาวคนใหญ่แฮง
เออใหญ่บ่
เอา
โอ้ยจังซี่เบาที่สอบได้นี่อันคนจังซี่นี่
ผู้น้อยเลย
แม่นบ่
นี่เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง
อันใหญ่ๆอ้วนๆนี่ ว่าผู้สาว
นะครับ
ของอาจารย์ลำ
อ้วนใหญ่ผู้สาวอวบ
เอาเลขก็ได้เลย
มันอวบมันก็แสดงว่าเข่าสาม
อ่ะตัวเมื่อกี้ก็เป็นตัวเลขของอาจารย์ลำเลยเด้อค่ะ อ่ะ290นะคะ290
อาจารย์มีตัวไหนบอกพี่น้องแหน่
อ่ะชอบกระจัดเนาะคะเป็นแนวทางเนาะคะเป็นแนวทาง ตัวเลขของอาจารย์ล้ำเชือกผูกคองวดที่10งวดสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ งวดสุดท้ายแล้วก็เพิ่นก็ฝันดีพร้อมเนาะค่ะเนาะก่อนที่สิลงเอาเลขเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทาง อ่ะเฮงๆมันๆลำๆรวยๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ